สวัสดีครับชาว biker ทุกคนครับสวัสดีไปยัง Fc MotoGP นะฮะกลับมาพบเจอกันกับผมและเช่นเคยครับวันนี้มาทักทายทุกคนในค่ำคืนของวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับทุกคนครับ MotoGP จะกลับมาสนามที่สองที่มันดาลิกาสตรีทเซอร์กิตนะครับในเกาะลอมบอกประเทศอินโดนีเซียในสัปดาห์หน้า วันศุกร์หน้านะครับวันศุกร์ที่ สิบแปดถึงยี่สิบ นะครับก็จะเข้าสู่การแข่งขันซึ่งสนามมันดาลิกาเซอร์กิตก็มีการปรับปรุงนะครับครั้งใหญ่เพราะว่าในเรื่องของพื้น track โดยเฉพาะในเรื่องของขอบนะครับขอบด้านข้างเนี่ย เจอกระแสลมเจอฝนตกเจออะไรเข้าไปเนี่ยมันเหมือนว่าโดนกัดเซาะเข้าไปนะครับเลยทำให้ มันเกิดรอยชำรุดเสียหายแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือเป็นในเรื่องของ กระแสลมนะครับที่พัดเอาสิ่งสกปรกไม่ว่าจะเป็นกรวดเป็นทรายต่างๆเข้ามานี่ก็คือเป็น เรียกว่าปัญหาหลักๆนะครับในการทดสอบการ test รถในช่วงเดือนที่ผ่านมาที่เราได้เห็นนะครับว่านักแข่งก็บ่นกันเยอะแล้วก็มันก็เป็นปัญหาจริงๆแล้วก็ทางสนามเองก็โดนกดดันนะครับจากทั้งนักแข่งทั้งดอน่าเองนะครับว่า จะต้องดำเนินการใดๆแล้วล่ะเพราะว่าก่อนการแข่งขันที่จะเริ่มต้นในวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ ที่กำลังจะมาถึงในสัปดาห์หน้านี้ เป็นอุปสรรคแน่นอนนะครับดังนั้นในช่วงประมาณสองสัปดาห์ที่ผ่านมาทาง ผู้เกี่ยวข้องทางสนามนะครับก็เลยทำการ ซ่อมแซมสนามก็คือตั้งแต่โค้งที่ห้าถึงโค้งที่สิบเจ็ดครับ มีการทำด้านข้างนะครับเป็นลาดยางมะตอยเป็นแอสฟัลต์ใหม่เลยทำให้ อาจจะดูแปลกหูแปลกตาขึ้นกว่า layout ในช่วง การซ้อมนิดนึงนะครับที่จริง layout เดิมแหละแต่อาจจะมีสีสันที่เป็นสนามใหม่ขึ้นมานะครับผมก็ได้แต่หวังนะครับว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไรโดยเฉพาะสิ่งที่กังวลมากสุดคือเรื่องของสภาพดินฟ้าอากาศครับ ถ้าฝนตกถ้าลมพัดแรงมาเมื่อไหร่เนี่ยก็มีโอกาสที่จะซ้ำรอยเดิมนะครับเพราะว่าสนามนี้มันตั้งอยู่บนเกาะใช่ไหม ได้รับอิทธิพลจากลมทะเลเนี่ยค่อนข้างพอสมควรนะครับก็ขอให้ราบรื่นแล้วกันนะครับสำหรับ MotoGP ที่จะจัดขึ้นในที่นี่ในรอบ ยี่สิบ กว่าปีเนาะ นี่ก็คืออัปเดตข่าวที่แจ้งมาเรื่องของสนามเพื่อนๆน่าจะดีอกดีใจกันไว้ล่วงหน้านะครับว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเนาะ แต่เรื่องราวที่ผมได้เตรียมมาเล่ามาวิเคราะห์ให้ฟังในวันนี้เราจะพูดถึงคนบ้าทีม Suzuki นะครับ ทุกคนเห็น ความเปลี่ยนแปลงของ Suzuki ในฤดูกาลนี้นะครับในการทดสอบไม่ใช่การทดสอบที่ต้องเรียกว่าเป็นการซ้อมนะครับที่โลเซลกาตาเนี่ย ว่าพวกเขามีพละกำลังเครื่องยนต์ของ จี เอส เอ็กซ์ ดับเบิล อาร์ ที่แข็งแกร่งขึ้น ทำให้สามารถที่จะทำ top speed ได้เหนือกว่าทุกค่ายทุกทีมถึง สามร้อยห้าสิบห้า นะครับประมาณนั้นเลยทีเดียว ดูคาติเกิดอะไรขึ้น Honda เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงไม่ถึงตรงนี้ แต่เมื่อเสร็จสิ้นการ qualify เมื่อเสร็จสิ้นการแข่งขัน เพื่อนๆบางท่านอาจจะมีข้อสงสัยอาจจะมีการตั้งคำถามว่าเอ้าคุณปุ้ยทำไมเร็วสุดในความเร็วไหลปลายเนี่ย ถึงสามารถจบได้แค่อันดับที่หก ถึงสามารถ qualify มาได้ ในมาตรฐานเดิมก็คือที่แปดถึงที่สิบอยู่ประมาณเนี้ย ทำไมไม่ถึงหัวแถวสักที นั่นเป็นสิ่งที่เรียกว่าแฟนๆ เอฟ ซี คนบ้าทีมก็นะฮะอยากจะฟังคำตอบว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่รวมทั้งสิ่งที่ผมอยากจะเล่านะครับว่าตรงนี้มันมีอะไรให้ได้ตามต่อนะแน่นอนนะครับเราได้เห็นว่าความยอดเยี่ยมของ Suzuki มันก็ปฏิเสธไม่ได้เลยทุกคนอย่าลืมนะครับว่ามันเป็นความเร็วไหลปลายในช่วงที่ไร้ความกดดันเกี่ยวกับนักแข่งเกี่ยวกับคู่แข่งคนอื่นนะครับ เป็นการต่อสู้กับตัวเองครับ อาจจะวิ่งโดยอาศัย เรียกว่า ลมกระแสลมทิศทางนี่ก็มีส่วนนะครับเพราะว่ากระแสลมค่อนข้างแรงนะฮะดังนั้นบางทีมันมาในช่วงที่จังหวะพอดีพอดีเนี่ยมันจะส่งผลทำให้รถเนี่ยไหลปลายได้เร็วขึ้นกว่าเดิมนี่คือประเด็นแรกนะครับ ประเด็นที่สองก็คือ การที่วิ่งแบบคนเดียวโดดๆ แข่งกับตัวเองล้วนๆนะครับโดยที่ไม่ต้องไปเบียดไปแย่งไปแซ่ลายกับใคร อันนี้แน่นอนนะฮะเวลา top speed เรื่องต่างๆเนี่ยมันย่อมแตกต่างจากการแข่งขันจริงในวันอาทิตย์ระหว่างเสาร์กับอาทิตย์แตกต่างกันแน่นอนนะฮะทุกคน เราจะได้เห็นนะครับว่าการออกสตาร์ทของทั้งคู่เนี่ยก็ยังคงไม่สามารถที่จะทำผลงานได้ดีมาก เรียกว่าอยู่ในอันดับที่เรียกว่ามาตรฐานของพวกเขาทำได้แค่นี้นะก็คือประมาณอันดับที่แปดถึงสิบ อันนี้ก็เป็นการส่งสัญญาณเตือนครั้งแรกนะครับว่าเห็นไหมฮะว่า เอ๊ะมันน่าจะลุ้นยากขึ้นเพราะว่า qualify มาในแบบนี้แต่สิ่งที่ เอฟ ซี Suzuki หวังนะครับว่าน่าจะ เขาเรียกว่าเป็นการออกสตาร์ทได้ดีเนี่ยแน่นอนฮะทำได้ดีอยู่ โจอัน เมียร์นั้นสามารถที่จะขึ้นมาบู๊ได้ใน top สี่ได้ครับ แต่มันก็เป็นในช่วงระยะเวลาที่ไม่ยาวนานสักเท่าไหร่ก่อนที่เจ้าตัวจะเสียตำแหน่งไปนะครับแล้วก็พยายามที่จะทอนคืนแต่ก็ไม่สำเร็จสักทีสุดท้ายก็ จบแค่อันดับที่หก นั่นก็คือ บ่งบอกนะครับว่า ระหว่างวันเสาร์ Suzuki ยังคงจะต้องพัฒนาให้มันดีขึ้นกว่านี้ ไม่ใช่ว่าจะมาบอกว่าแรงนักแข่งแซงเก่งแซงเร็วอย่างเดียวไม่พอนะทุกคนแล้วก็ <coughs> สิ่งที่โจอัน เมียร์สื่อสารมาก็บอกว่า <coughs> ทีมอื่นเนี่ย เขาพัฒนาขึ้นแบบเห็นได้ชัดเจนนะครับ เรียกว่ายกระดับ ยกระดับเป็นเครื่องยนต์แบบ all new ในขณะที่ Suzuki ของเขาเนี่ย เหมือนเป็นวิวัฒนาการที่ดีขึ้น เหมือนเป็น step ที่ดีขึ้นหนึ่ง สอง สาม สี่ดีขึ้นนั่นเองนะครับดังนั้นมองตรงนี้มันก็ต่างกันนะฮะ คือเขาก็ไม่ปฏิเสธนะครับว่า ศักยภาพเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยดีขึ้นดีขึ้นแน่นอนนะครับแต่ทีมอื่นเขาแบบมาแบบก้าวกระโดดเกินไป ก็เลยทำให้ Suzuki เองก็ตามไม่ทันในตรงนี้แต่จริงๆแล้วผมก็ไม่อยากจะให้ เอฟ ซี ของ Suzuki เนี่ยก็รู้สึกว่าน้อยเนื้อต่ำใจหรือรู้สึกว่าผิดหวังอะไรมากมาย ทุกคนต้องเข้าใจนะครับว่าโลเซลตรงนี้ที่กาตาร์ Suzuki ก็ไม่ได้ว่าประสบความสำเร็จถึงขั้นจะมาชนะจะอะไรสัก เท่าไหร่เลยนะฮะที่ผ่านมาใช่ไหม ดังนั้นมาอยู่ในแบบนี้เนี่ย เราอาจจะมองไปถึงอนาคต สนามหน้า เนี่ยสัปดาห์หน้ามันดาลิกาเซอร์กิตทางตรงไม่ยาวนะครับแล้ว Suzuki ก็ถือว่าทำได้ดีอยู่พอสมควรเนี่ยก็อาจจะสามารถทำผลงานได้ดีกว่าที่โลเซลกาตาก็ได้ เพราะว่าที่นี่ ทางตรงยาว ที่นี่อาจจะเรียกว่ามีการแข่งขันที่ค่อนข้างสูงนะครับแล้วมันไม่ใช่เวทีมันมันไม่ใช่ เรียกว่า home race ของ Suzuki เขา มาในตรงนี้เราก็ควรจะแบบว่าโอเคทำใจว่ามันน่าจะเป็นไปตามเหตุไปตามผลใช่ไหมครับทุกคน ดังนั้น Suzuki เองนะครับต้องมองถึงในอดีตที่ผ่านมาครับว่า มี top speed ที่สูงสุดไม่ใช่ว่าจะหมายความว่าจะเป็นผู้ชนะ อันนี้ผมไม่ได้มากระแสหรือว่าตอกย้ำนะครับ ดูคาติเองก็ เคยแสดงให้พวกเราได้เห็นใช่ไหมครับว่าเป็นรถที่มีความเร็วไหลปลายเยอะที่สุด ความเร็ว top speed มากที่สุดก็ไม่เป็นผู้ชนะในบางสนามที่พวกเขาได้เปรียบ เอาง่ายๆอย่างที่ผ่านมาฤดูกาลที่ผ่านมานะครับเห็นไหมที่อิตาลีเนี่ยนั่นก็คือเป็น home race บ้านเกิดก็ยังพลาดพลั้งให้กับยามาฮ่าแบบ สิ้นเชิงเลยทีเดียวนะครับดังนั้นมันมันเกิดขึ้นได้นะครับว่า ในทุกวันนี้เนี่ย อะไรก็แล้วแต่ที่มันอาจจะมองว่า รถแรงที่สุดในความเร็วไหลปลายจะชนะก็ไม่ใช่ รถที่เข้าโค้งได้ดีที่สุดอย่างยามาฮ่าเราได้เห็นนะครับว่ายามาฮ่าเองก็ ไม่อาจจะเรียกว่าสร้างความได้เปรียบอะไรมากมายเลยนะทั้งที่อดีตพวกเขาเป็นทีมที่ประสบความสำเร็จกับความคล่องตัวความเร็วในโค้งมากๆดังนั้นในทุกวันนี้เราได้เห็นนะครับว่ามัน แข่งขันคู่คี่กันสูสีมาก เมื่อก่อนมันอาจจะมองเห็นได้ชัดนะว่าทีมหลักน่าจะชนะน่าจะเป็นการต่อสู้ระดับทีมโรงงาน แต่หลังๆมาเนี่ยนะครับสามปีสี่ปีมานี้เราได้เห็นนะครับว่าทีม Satellite ทีมรองต่างๆเนี่ย ก็สามารถที่จะมีพื้นที่ให้ได้โชว์ผลงานได้ยอดเยี่ยมเอาง่ายๆนะครับชัดเจนอย่างที่ผ่านมาล่าสุดไม่กี่วันเนี่ย อิเนบาสตินินี่ครับนักแข่งหมายเลขยี่สิบสามนี่ก็คือเป็นหนึ่งในทีมอิสระนะครับที่ได้ใช้เครื่องยนต์ของดูคาติ จี พี ยี่สิบเอ็ด แต่เขายังเป็นผู้ชนะได้ ดังนั้นจะบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ผูกขาดแล้วมองอีกมุมหนึ่งก็คือมันน่าจะตื่นเต้นเร้าใจ นักแข่งทุกคนไม่ว่าจะเป็นทีมเล็กทีมใหญ่ทีมหลักทีมรองเนี่ยถ้าเกิดว่าจูน งานการทำงานกับทีมช่างได้ดีนะครับเก็บข้อมูลมาได้ดีเนี่ยก็มีโอกาสที่จะไปถึงความสำเร็จบนโพเดียมหรือแม้กระทั่งชัยชนะเหมือนกับที่ บาสเตียนินี่เขาเคยทำไว้เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานั่นเองนะทุกคนดังนั้นย้อนกลับมาที่ Suzuki นะครับในตอนนี้ผู้จัดการทีมคนใหม่ริโอซัปโปเนี่ย ทำงานเป็นชิ้นเป็นอันหรือยังผมมองว่าน่าจะยังครับอย่างน้อยต้องให้เวลาแกสักนิดหน่อยแล้วกันนะเพราะว่าเพิ่งเข้ามา ห่างหายจากการคุมทีมใน MotoGP มายาวนานนะครับเกือบจะ เจ็ดแปด ปีเสียด้วยซ้ำเนี่ย ดังนั้นก้าวขึ้นมาเนี่ยมันก็ต้องมีอะไรที่ต้องปรับจูนกันพอสมควรอยู่แล้วก็ความสำเร็จในอดีตของเขานะครับก็ไม่อาจจะการันตีได้นะครับว่าเขาจะพา Suzuki ได้ยิ่งใหญ่ ดังนั้นเป็นเรื่องในอนาคตนะครับที่จะต้องเอาใจลุ้นเอาใจเชียร์ช่วยกัน แต่ถ้าถามว่าในมุมมองของผมที่มองเข้าไปในตอนนี้ Suzuki ยังเป็นทีมที่เรียกว่าท่าดีทีเหลวไม่เหมือนกับที่หลายๆคนอาจจะนึกคิดว่าแหมซ้อมมาดีเหลือเกินทำไมแข่งจริงมาเป็นประมาณนี้ ส่วนตัวผมยังมองว่าเขาไม่ถูกกับสนามนี้ครับ สนามลูเซลแล้วถ้าเกิดว่าเขาทำได้ไม่ดีในสนามอื่นเนี่ยผมผมจะรู้สึกว่าโอเคละอาจจะต้องไปดูที่นักแข่งสไตล์การขับการวางแผนว่ากันไป แต่นี่ลูเซลเนี่ยทำมาในตรงนี้ได้ผมผมก็มองว่าเป็นอะไรที่แบบว่าปกติมากครับ ดังนั้นถามว่าโอกาสที่จะได้ลุ้นในสนามต่อๆไปไม่มีแน่นอนถ้า Suzuki เนี่ย เราได้เห็นนะครับว่าอาเล็กลินส์ก็ไม่ได้ล้มนะครับโจอัน เมียร์ก็ สามารถที่จะเรียกว่าคงความนิ่งได้ เวลาเขาก็ต่างจากอันดับที่ห้าคือมาร์คมาร์เกซอยู่ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดแปด วินาที ซึ่งผมมองว่าก็ไม่ได้ว่า ขาดลอยทิ้งห่างอะไรกันนะครับ เพียงแต่ว่าอาจจะเป็นในเรื่องของ อะไรที่มันใหม่ๆอยู่นะครับในเรื่องของ character ของสนามที่มันไม่เข้าทาง Suzuki อยู่แล้ว ผมก็เลยมองว่า ก็ไม่แปลกอะไรนะครับที่เขาจะ ลงเอยมาในแบบนี้ ดังนั้น ยี่สิบ สนามที่เหลืออยู่ รอลุ้นกันนะครับว่า Suzuki จะเป็นอย่างไรบ้างรวมทั้งอนาคตนักแข่งของทีมอาเร็กลินผมมองว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไรครับ น่าจะเป็นลูกหม้อของ Suzuki โดยแท้จริงละ แต่ในส่วนของทางโจอัน เมียร์เนี่ยอันนี้ก็ยังสงวนท่าทีอยู่นะครับเขาค่อนข้างพอใจนะครับในสเปค ที่ทางทีมงาน Suzuki เนี่ยประเคนมาให้ รวมทั้งบรรยากาศในการทำงานก็ค่อนข้างที่จะโอเคสำหรับเจ้าตัวอยู่ เพียงแต่ว่านั่นแหละฮะก็คือ Suzuki อาจจะพัฒนาขึ้น step หนึ่ง สอง สาม แต่ค่ายอื่นเนี่ยเขาอาจจะพัฒนาแบบ all new ของมันก็เลยเหนื่อย พอสมควรอยู่เหมือนกันนะครับ ดังนั้นก็รอลุ้นกันนะครับในวันศุกร์หน้านะครับสุดสัปดาห์หน้า ตอนนี้ยังไม่มีเรื่องของ ตารางเวลาออกมานะครับทุกคนก็เฝ้ารอกันไปก่อนนะก็จะแข่งขันกันที่มานาริกาเวลาก็น่าจะประมาณทุ่มหนึ่งไม่เกินนี้เพราะเวลาจากมานาริกาก็ดิฟไทยประมาณสักตีไว้อยู่ภายในชั่วโมงอยู่เดียวกันนะฮะอาจจะไม่ได้ว่าเป๊ะนะครับแต่ก็ไม่ได้ว่าเกินชั่วโมงหนึ่งนะนั่นคือ MotoGP ในสนามต่อไปนะครับในวันศุกร์ที่ สิบแปด สิบเก้า แล้วก็ ยี่สิบ เนาะอ่ะท้ายคลิปครับขออนุญาตเพื่อนๆนะครับใครที่ดูผมติดตามผมมาจนถึงตอนนี้เนี่ยนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์เรื่องของการ จำหน่ายเสื้อนะครับเสื้อตอนนี้ก็เหลือไม่เยอะแล้วนะครับทุกคนใครอยากจะจับจองเป็นเจ้าของนะครับจากราคาปกติที่ลดลงมาเยอะมากนะครับลดลงมาตัวละหนึ่งร้อยบาทอ่าถือว่า อลังการมากครับดังนั้นก็ใครอยากจะได้เสื้อแบบนี้แต่เป็นเวอร์ชันแขนสั้นนะครับไปใส่ในซัมเมอร์หน้าร้อนแบบนี้โดยเฉพาะเพื่อนๆชาว biker เนี่ยติดต่อไลน์ผมได้ผมจะทิ้งไลน์ไว้ในด้านล่างนี้นะครับ add ไลน์มาได้ไม่ว่าจะเป็นไลน์ add หรือว่าในไลน์ส่วนตัวหรือจะไปสั่งใน inbox ของ Facebook Fanpage Biker Man คนรัก MotoGP นะครับก็สั่งสองตัวค่าส่งฟรีนะครับแต่ถ้าสั่งหนึ่งตัวก็ค่าส่งสามสิบบาทนะครับนั่นก็ถือว่าหนึ่งร้อยบาทนะครับในแต่ละตัวที่ลดลงมาเนี่ยพอสมควรนะครับทุกคนฝากกันไว้ไปช่วยสนับสนุนผมหน่อยเดี๋ยวหมดสต็อกตรงนี้ผมจะได้ทำลวดลายอื่นออกมาจำหน่ายออกมาเป็นคอลเลคชันให้เพื่อนๆนะแต่คราวนี้ผมตั้งใจว่าจะทำเป็น นักแข่งแต่ละคนเลยนะฮะมาร์คมาเกสก็เป็นลวดลายนี้นะครับเปโก้ก็แบบนี้ฟาบิโอควาตาราโรก็อย่างนี้นั่นก็คือสิ่งที่อยากจะทำดังนั้นเสื้อหมดเร็วก็อาจจะมีโอกาสได้ทำเร็วขึ้นช่วยอุดหนุนกันหน่อยนะครับลากันไปก่อนรักษาสุขภาพให้ทุกคนสวัสดีครับ